สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง BUDDYFIGHT TV
燃えろバディファイ。
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพิ่งมาแกะกล่องอืม ติดเรียนนะครับแล้วก็เป็นหวัดด้วย แล้วก็วันนี้หวัดเพิ่งหายแต่ว่ายังมีไออยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าผมไอก็ขอโทษด้วยเพราะว่าอืมมันเจ็บคอจริงโคตรเจ็บคอเลย ถึงมันจะหายแล้วก็เถอะก็เจ็บคออืมมาแกะกันเลย นะครับ ก็ มาหลังอ่ะเออ เอาง่ายๆเลยมาหลัง นะครับ ก็มันมีการกระแทกนะครับเหมือนอันเก่าเลย แต่อันเก่ากว่านี้มันไม่มีนะแต่มีมาก็ดี มันไม่ค่อยกระแทกเท่าไหร่ โอเค เห็นเปล่า ชุบเห็นเลยนะ อาวุธนอกแบบจำลองเจมโคลน ให้กี่ใบวะ น่าจะห้าแหละเพราะว่าเป็นบัดดี้ โอเคครับอีกด้วยห้าใบ ผมเป็นบัดดี้เลย เด็กนี้เป็นเด็กของเจมโคลนนะก็ มอนเตอร์ไม่ตายเต็มเลยเต็มทั้งเด็กเลย ต่อไปอสูรแสง เอ็กซ์ ซี ฟอง โพส ครับ สองใบ ครับให้มาสองใบ เมื่อต่อไปอสูรมืด ไอ โอ นิโอเมรัน ใบนี้ให้มาโอเคให้มาสองใบ นะครับ อือหือเสียงรถ ต่อไป เจมโคลนอาริชิอาริจินเบเกอร์เออใบเนี้ยอยู่ใน เอออยู่ในในเรื่องเลยแหละ อืม โอเคให้มาสองใบ นะครับ เป็นอ่าเป้า ครับอบิเกลแล้วก็แจ็ค ครับแจ็คไนท์ แล้วต่อไป เห็นป่ะ เจมโคลนวอลเรพิก้า นะครับใบนี้ก็ให้มากี่ใบวะ โอเคให้มาสองใบ ก็ผมอาจจะไม่อ่านทั้งหมดนะ เพราะว่า มันเยอะอันที่น้อยๆเดี๋ยวผมอ่านให้ รถอีกแล้ว อืมพอจะถ่ายรถโคตรเยอะเลย เป็นไข้ไงแล้วเพิ่งหายนะครับ แล้วก็เพิ่งตื่นด้วยเพิ่งตื่นมาถ่าย อสูรเพลิงเอลิวทรอน เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับทำลายมอนเตอร์ หนึ่งใบในช่องกลางของคู่แข่งนะครับเมื่อจบ turn ทำลายการ์ดนี้ ก็ดีอยู่แหละมั้ง <laughs> อู้สี่ใบหรือเปล่า แป๊บ ให้มาสี่ใบเลยว่ะ skill มันใช้ง่ายนะ โอเค ให้มาสี่ใบ skill มันใช้ง่ายมากครับ แล้วก็เป็นไซส์หนึ่งด้วย อสูรโคลน เห็นปะ ไอทีโอปิคอน ครับ เมื่อการ์ดนี้ เมื่อจบการต่อสู้การ์ดนี้นะครับ เเราสามารถนำการ์ดนี้นะครับ จากสนามลงช่อง drop เพื่อนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge ข้อฟับ gauge อะง่ายๆเลย เสียงรถเต็มเลยเช้าๆเนี่ย อืม เขาไปทำงานเนี่ย รถเลยเยอะ ให้มาสี่ใบนะครับ อสูรวารี คิว อาร์ No Hades หรือเปล่า ใช่แหละ Hades หรือ Hades ไม่รู้ <laughs> ช่างแม่ง รถอีกแล้ว เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนะครับ ถอดโซ่หนึ่งใบจากการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งนะครับ เมื่อการ์ด เอ่อ เมื่อจบ turn ของเรานะครับ ทำลายการ์ดนี้ ก็ง่ายๆอีกแล้ว skill ให้มาสี่ใบนะครับ ใบ skill ง่ายๆก็ให้มาสี่ใบแต่ก็ใช้ได้อ่ะ อืม ห้าสิบเก้าบาทถือว่าคุ้ม คุ้มมาก โคตรคุ้ม ไปต่อไปอสูรวารีอาร่านะครับ skill คือว่าการ์ดนี้โจมตีนะครับ เราสามารถทิ้ง การ์ดบนมือเราไม่เกินสองใบนะครับ เพื่อจั่วการ์ดเท่ากับจำนวนที่ทิ้งไป โอ้ ดีดีดีไว้ฝาก โคตรดีเลย โคตรดี ให้มาสี่ใบนะครับ โอ้ skill มันง่ายเนาะ เลยให้มาสี่ใบ <coughs> เอ่อ Force Element <coughs> เอาอีกแล้ว เสียง <coughs> โคตรเจ็บคอเลย <coughs> แต่เท่าที่ เอ่อ ต้องจ่ายสาม gauge ก่อน เออ ถ้า call นะจ่ายสาม gauge แต่ถ้า transform จ่ายสอง gauge โอเค ผมไม่อ่านแล้วกัน เพราะว่ามันโคตรยาวเลย แต่ให้มาแบบนี้แล้วแสดงว่าต้อง transform เลย ไม่มีใคร call หรอก <laughs> โอเค ให้มาสี่ใบนะครับ โคตรคุ้มเลย <coughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ขอโทษนะครับ อสูรสงครามเกาะเหล็กซิต้าก็ รถ รถอีกแล้ว นะครับ ก็ ถ้า call ก็จะสาม gauge ถ้า transform ก็จะสอง ก็เราสามารถอ่านเอาเองนะครับ คัดจมูกด้วยเนี่ยแล้วก็เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเออ ผนึกหุ้มเกราะ กรู อะไรสักอย่างเนี่ย กรูวะกรูกลี หรือกลีก ไม่รู้แหละแอนดรอนะครับ ก็ทิ้งมอนเตอร์หนึ่งใบบนมือนะครับก็นำการ์ดบนสุดจากกองการ์ดก็สุดเกตนะครับแล้วก็จั่วการ์ดสองใบเลยนะครับดูว่าจะให้กี่ใบผมว่าให้สองอ่ะ เพราะการ์ดมันดีอ่ะเออให้สองจริงด้วย ผนึกดัดแปลงทูดาวนะครับก็ใบนี้ก็ เมื่อก่อนมันอยู่หน้ากล่องอ่ะ เขาให้กี่ใบวะสองนะสามไม่รู้แต่ว่าผมผมว่าในกล่องนี้น่าจะให้สองนะ ว่ามัน ยังไงอ่ะ มันโหดอ่ะอืม คิดไปว่าโอเคให้สองจริงเลย <coughs> คือเอาจริงๆอันนี้ผมดองหน้ากล่องนี้ผมดองมากี่วันแล้วไม่รู้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดไง ยี่สิบแปด เดือนพฤษภา ก็ดองไว้เกือบเดือนอ่ะอืม ก็ลงหลังสุดไปเลยนะครับผนึกดัดแปลงที่คราวที่คราวที่กลิกไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ นะครับก็ เอ่อรายการนี้ได้หากเรามีเซต้าหรือเจมโคนในชื่อการ์ดนะครับบนสนาม นะครับแล้วก็นำการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge แค่นั้นแหละ ก็เพราะว่ามันยังไงอะ deck นี้มันใช้ gauge เยอะดูจากการฟอร์มเลยสอง gauge แล้วคออีก เยอะเลย นะครับ ผนึกดัดแปลงซีโร่ ฮะ ชิโดเดรม ไม่รู้เออ ไม่ผม คือผมอ่านได้นะ แต่บางคำผมอ่านไม่ได้ไง โอเค รายการนี้ได้เมื่อมีเซต้าหรือเจมโคในสนามอีกแล้วในชื่อการ์ดด้วย ครั้งต่อไป ที่พลังชีวิตนะครับได้รับความเสียหายใน turn นี้จะกลายเป็นศูนย์ ผมว่าให้มาสี่เนี่ยเลย เออการ์ดป้องกันนะเออ การ์ดป้องกันใน deck ก็สี่ใบ ผนึกดัดแปลงไฟโจ๊กเกอร์ ครับก็โคตรยาวเลยอ่านเราเองบ้าง นะครับเพราะว่าขี้เกียจอ่าน ครับทั้งสองใบเลย ภาพสวยนะ ชอบชอบกล้องสั่นอีกแล้วไม่น่าเคาะเลย ผนึกหุ้มเกราะ วินิส อะวินิสดูหรือเปล่าไม่รู้อ่ะอ่านเอาเอง <laughs> อ่านอังกฤษออกแหละแต่ ยังไงอ่ะ บางคำก็อ่านไม่ได้ อะไรคุ้มกว่า ไว้ ไว้โฮหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ให้มาต้องสี่ใบเลย แล้วก็แฟลกก็เป็นอาร์ตคุณด้วยแต่มันไม่ฟอยนะมันเป็นปกติ เอาละครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเด็กนี้ ห้าสิบเก้าบาทถือว่าคุ้ม โคตรคุ้มเลยแหละ คุ้มมากโคตรคุ้มคุ้มสุดๆนะครับ ก็ลองไปซื้อกันได้นะครับของห้าสิบเก้าบาทอันนี้ รหัสก็ เค ดี อี เอ็กซ์ นะครับยี่สิบหกก็ห้าสิบเก้าบาทเอง นะครับ รู้สึกว่าในเซเว่นก็มีนะแต่น่าจะหมดแล้วเพราะว่าผมดองไว้กี่วันไม่รู้เป็นเดือนเลยแหละ นะครับแต่ถ้าสั่งออนไลน์ก็สั่งได้นะครับเผื่อมีอยู่ ค่าส่งอีกก็ประมาณ ไม่เกินร้อยอ่ะอืมแค่นั้นโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บาย เสียงอาจจะแปลกนิดนึงเพราะว่าเพิ่งตื่น อืม บายละ บายจริงๆละบาย อู้